สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Speed News ในช่วงนี้นะคะ กับดิฉันจิรภาศรีตาบุตร ทาง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel สถานีโทรทัศน์แห่งโลกยานยนต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้มีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจรออยู่นะคะ ทั้งเรื่องราวของทางเฟียสเองนะคะ ก็เอาใจคอกาแฟค่ะ ด้วยการเพิ่มอุปกรณ์ติดตั้งเครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่แบบพกพาใน Fiat ห้าศูนย์ศูนย์ แอล เป็นครั้งแรกของโลกด้วยนะคะ ในขณะที่อีกหนึ่งวิทยาการของจักรยานในสมัยนี้เขาบอกว่ามันมีความพิเศษตรงที่ใช้มือปั่นแทนเท้าได้ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของทางอาทิตย์พงศ์ศรีภัทรประสิทธิ์นะคะ ที่สามารถคว้าแชมป์ Overall Low Gross ในการแข่งขัน อีซูซุ ไทยแลนด์ มาสเตอร์ สองพันสิบสอง ค่ะ จบไปอีกหนึ่งสนามนะคะ กับการแข่งขันกอล์ฟ อีซูซุมือสมัครเล่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สนาม สี่ ซึ่งจัดขึ้นที่ Black Mountain Golf Club หัวหิน โดยผู้ชนะเลิศ Best Score ได้แก่อาทิตย์ศรีภัทรประสิทธิ์ ผู้ชนะ Flight A ได้แก่เพิ่มชายแสงคำ ผู้ชนะ Flight B นะคะ ได้แก่ณรินทนรัตน์คุ้มเทียน และผู้ชนะเลิศ Flight C นะคะ ได้แก่บัณฑิตศรีสุชาติค่ะส่วนรางวัลรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ระดับหรู อีซูซุ Mu เซเว่น Choice และชุดไม้กอล์ฟนะคะ จาก Mizuno เจ พี เอ็กซ์ แปดร้อย เอ็กซ์ ดี สำหรับผู้ที่ตีโฮอินวันได้ถึง สอง หลุมนั้น ในสนามนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะพิชิตหรือว่าครอบครองไปได้นะคะสำหรับการแข่งขันในรายการ อีซูซุ ไทยแลนด์ มาสเตอร์ สองพันสิบสอง ในสนามสุดท้าย รอบรองชนะเลิศนั้นก็จะแข่งขันกันที่สนาม Red Mountain Golf Club จังหวัดภูเก็ต ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้ เพื่อค้นหาสุดยอดนักกอล์ฟมือสมัครเล่นอีก สิบ คนสุดท้ายก่อนแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่สนามอมตะสปริงคันทรีคลับ จังหวัดชลบุรีในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ พร้อมกับงานนี้ก็ชิงถ้วยแล้วก็รางวัลใหญ่เป็นแพ็กเกจทัวร์ไปตีกอล์ฟณสนามเซนโตซากอล์ฟคลับถึงประเทศสิงคโปร์เป็นเวลานานถึง สาม วัน สอง คืนอีกด้วยค่ะ ต่อกันที่เรื่องราวของทาง Rasibo Hand Travelo นี่นะคะ ก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้เป็นจักรยานรุ่นใหม่ที่ดูแล้วก็ไม่ต่างจากจักรยานที่มีอยู่ทั่วไปสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันสามารถใช้ทั้งมือแล้วก็เท้าค่ะในการช่วยกันปั่นได้ทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถออกกำลังกายทั้งแขนแล้วก็ขาไปพร้อมๆกัน โดยไม่ใช่การใช้งานเพียงแต่ขาเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดของบริษัทผู้ผลิตของ Rasibo Hand Travelo ที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองสำหรับจักรยาน Rasibo Hand Travelo นี้นะคะ ก็มีมาให้เลือกถึง สอง เวอร์ชัน ตั้งแต่เวอร์ชันขนาดล้อ ยี่สิบหก นิ้ว ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และเวอร์ชันวงล้อที่ใหญ่กว่าก็คือ ยี่สิบเก้า นิ้ว ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทางเฟียสนะคะ สร้างความฮือฮาด้วยการติดตั้งเครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่แบบพกพาให้กับเฟียส ห้าศูนย์ศูนย์ แอล ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ ที่เมืองตูรินประเทศอิตาลี ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกนะคะ ที่ผู้ขับจะสามารถจิบกาแฟที่สามารถชงเองได้อย่างสะดวกสะดวกสบายภายในรถด้วยสำหรับเครื่องทำกาแฟติดตัวแบบพกพานั้นนะคะ พัฒนาโดยทางลาวาซ่าบริษัทผลิตกาแฟชื่อดังจากประเทศอิตาลี โดยเครื่องนี้นะคะก็มีชื่อว่า Coffee Experience ซึ่งจะติดตั้งอยู่บริเวณคอนโซลกลาง ระหว่างเบาะคนขับ และคนนั่งแถวกระปุกเกียร์ มีทั้งแก้วกาแฟที่วางช้อนกาแฟ กระปุกน้ำตาลที่มีช้อนอยู่ข้างใน และอุปกรณ์สำหรับต้มน้ำและชงกาแฟด้วยนะคะ ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และคาดว่าจะมีขายในตลาดยุโรปเท่านั้น ทางนี้ตัว L ที่ต่อท้ายคำว่า Fiat ห้าศูนย์ศูนย์ แอล นั้นก็มาจากคำว่า large ค่ะ ก็หมายถึงคำว่าใหญ่ ซึ่ง Fiat ห้าศูนย์ศูนย์ แอล ก็ได้รับการพัฒนามาจากตระกูล Fiat ห้าศูนย์ศูนย์ หรือว่า Fiat ห้าร้อย ที่มีแต่ขนาดที่ใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากขึ้น โดยในตลาดยุโรปต้องยอมรับเลยนะคะว่า Fiat ห้าร้อย แอล หรือว่า ห้าศูนย์ศูนย์ แอล นั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกมากถึง สาม บล็อกด้วยกันนะคะ งานนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเรื่องราวของรสชาติกาแฟรสอื่นๆ จะน้อยใจหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าทำได้เฉพาะในส่วนของเอสเปรสโซ่เท่านั้นนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกของยานยนต์นะคะคุณผู้ชมที่ดิฉันและทีมข่าวได้สรรหานำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาของ Speed News แล้วล่ะค่ะ หลังจากนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะ ยังคงมีรายการอื่นๆที่น่าสนใจในโลกของยานยนต์รอคุณผู้ชมให้ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ดิฉันจิรภาศรีตาบุตรพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ